ชนวนศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาสร้างพระขรรค์มหาปราบ เทพศาสตราท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อจืดวัดโพเศรษฐีวนาราม ได้แก่ เงินโบราณ นาค เหล็ก ตะกั่วอวน ทองแดง เหล็กยอดเจดีย์ หอกสำริด เหล็กขนันผี กริดทองแดง สังกะสี ตะปูสังควานอน ขันน้ำมนต์เก่า เหล็กน้ำพี และชนวนศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย มาหล่อหลอมให้ละลาย เข้าดีแล้วก็เทในแท่งสี่เหลี่ยม แล้วนำไปให้หลวงพ่อจืดลงอักขระเลขยันต์อีกครั้ง ในแผ่นชนวนจนครบสูตร ต่อจากนั้นท่านก็ทำพิธีปลุกเสกเป็นเวลาเจ็ดอังคาร นับว่าเป็นแผ่นชนวนที่มีกิตยาคมที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ทุกอนู เรียกว่าดีใน ถึงให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดนำไปหล่อเป็นพระขรรค์มหาปราบ เทพสาตราท้าวเวสสุวรรณ ท่านได้ทำการปลุกเสกพุทธคมด้วยตัวของท่านเอง ท่านได้ทำพิธีบวงสรวงเทพเทวดาท้าวเวสสุวรรณ อัญเชิญครูบาอาจารย์มาร่วมพิธีปลุกเสก บรรจุพุทธคมเป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืน เรียกว่าดีทั้งนอกและดีทั้งใน